สวัสดีค่ะ แอดหวานค่ะ จากแฟนเพจหวานชูก้านะคะ Love Chinese Novel and Series ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ Subscribe ให้กำลังใจแอดหวานนะจ๊ะ สำหรับ episode นี้นะคะ เป็นตอนที่ สี่สิบสาม แล้วนะ ของซีรีส์จีนเรื่องหมาป่าจอมราชันนะคะ ที่ณเวลาที่แอดหวานอัปโหลดขึ้น YouTube เนี่ยเรื่องตอนนี้ก็ยังไม่มีซับไทยหรือพากย์ไทยของของช่วงตอนท้ายๆของซีรีส์นี้นะคะแอดหวานก็เล่าให้ทุกท่านที่สนใจอยากรู้เรื่องราวความเป็นไปของซีรีส์เรื่องนี้ล่วงหน้านะ ก็ดูแล้วก็ฟังกันเพลินๆนะคะ รอซับไทยไปนะ นี้ใจความสำคัญของตอนที่ สี่สิบสามอ่ะก็คือชูชูโยกุยนะคะ ตัวโกงอ่ะ หรือถ้าเพื่อนๆอาจจะได้ยินคำว่าอิงหวังนะคะ คือเขาชื่อตำแหน่งเขาก็คืออ๋องอิงนะคะ <laughs> แต่ว่าอาจจะเรียกเขาว่าชูโยกุยนะคะ ก็ตัวโกงอ่ะเอาง่ายๆ แล้วก็กู่เติ้งนะคะ ผู้คุมค่ายเฉียนหนูเนี่ยร่วมมือกันจัดฉากนะคะ โดยการฆ่านักโทษค่ะ ฆ่านักโทษแล้วก็ลากออกไปจากค่ายไปให้หมากัดนะคะ พอหมากัดศพเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ลากเขาก็ก็นำศพนั้นนะกลับมาโยนไว้ในค่ายเฉียนหนูเหมือนเดิมค่ะ คือสร้างสถานการณ์ให้นักโทษคนอื่นๆนะคะ คิดว่าเป็นฝีมือของปีศาจหมาป่าชูโยเหวินนะคะ พระเอกของเรา แต่ค่ะ แต่บังเอิญนะคะ เด็กเด็กที่ชื่อเจ้าหลิวเย่ค่ะ ซึ่งต่อไปนี้อาจจะเรียกน้องเขาว่าเด็กหลิวเอ๋อนะคะ เด็กหลิวเอ๋อเนี่ยเป็นเป็นคนเดียวกับที่พาจี้ชงกับหมาใจชิงอ่ะมาที่ค่ายเฉียนหนูนะคะ แต่เด็กหลิวเอ๋อเนี่ยเกลียดเกลียดชูโหยเหวินมาก เกลียดพระเอกมากนะคะ เพราะว่าชูโหยเหวินนะเป็นคนที่ทำให้ทั้งพ่อและลุงของเขาอ่ะต้องมาเป็นทาสถูกจับมาเป็นเชลยอยู่ที่ไอ้ค่ายเฉียนหนูนี้นะคะ แล้วก็ทำให้หลิวเอ๋ออ่ะเป็นเด็กจรจัด <laughs> เขาก็เลยอืมเหตุผลนั่นค่ะ เขาก็เลยไม่ชอบนะคะ เกลียดมาก เกลียดชูโหยเหวิน เกลียดพระเอกมากนะคะ ทีนี้บังเอิญค่ะ บังเอิญมาต่อนะคะ บังเอิญว่าเด็กหลิวเอ๋อเนี่ยหลิวเอ๋อคนนี้นะคะ แอบไปรู้แผนการค่ะ ไปแอบได้ยินมานะคะ รู้แผนการของชูโยกุยที่คุยกับไอ้กูเติ้งอ่ะผู้คุมค่ายโดยบังเอิญนะคะ ว่าโอเคสองคนเนี้ยทำนะ ก็เลยวิ่งออกไปประกาศให้นักโทษคนอื่นๆรู้ค่ะ รู้ว่าไอ้กูเติ้งกับไอ้ชูโยกุยเนี่ยต่างหากที่เป็นคนฆ่าลุงนักโทษนะคะ ที่เป็นฆ่าลุงของของข้าตายนะคะ นี้หลิวเอ๋อก็ถูกหาว่าพูดเท็จค่ะ ตอนแรกก็จะถูกไอ้ชูโยกุยนะคะฆ่านะคะฆ่าด้วยเอากระบี่ฟันอะไรอย่างเงี้ย แต่ชูโยเหวินนะคะ ช่วยชีวิตของเด็กเอาไว้นะคะ เด็กลิ่วเอ๋อก็เลยแค่แค่ถูกจับไปขังคุกไว้ก่อนนะคะ ซึ่งในคุกอ่ะเด็กลิ่วเอ๋อก็ได้พบกับท่านพ่อของตัวเองนะ คือได้พบพ่อของเขาที่ถูกขังคุกอยู่ในอยู่ในค่ายเฉียนหนูนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยพอตกกลางคืนนะ พวกนักโทษคนอื่นๆนะคะ ก็ปรึกษากันว่าจะช่วยจะช่วยเเด็กหลิวเอ๋อออกมายังไงดีนะ จะทำยังไงนะคะ ก็ชูโยเหวินที่นั่งฟังอยู่ห่างๆอ่ะก็เลยเสนอแผนการขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นแผนการที่ดีนะคะ คือแนะทุกคนว่าเราจะต้องไปขโมยระเบิดนะคะ ระเบิดไฟมาให้ได้ เพื่อจะทำลายค่ายเฉียนหนูนะคะ นี้นักโทษส่วนใหญ่เห็นด้วยค่ะ โดยเฉพาะตัวเป้งๆของในคุกนะคะ เห็นด้วยก็เลยทำให้คนอื่นเห็นด้วย แต่จะมีนักโทษอยู่คนหนึ่งนะคะ นักโทษคนนี้เขาก็จะทำเป็นโวยวายค่ะ ไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะเขาเกลียดเกลียดชูโยเหวินมาก เขาก็ไม่อยากจะทำอะไรตามเลยนะคะ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยนักโทษคนนี้นะคะ จะเป็นตัวหลอกคนดูอย่างพวกเราค่ะ คือตอนแรกอ่ะ คือเขาจะหลอกหลอกพวกเราว่าเออเขาอ่ะไม่เห็นด้วยกับกับชูโยเหวินแล้วก็เป็นสายเป็นสายไปบอกกู่เติ้งนะคะ <laughs> ก็คือนักโทษคนนี้ทำเป็นไม่เห็นด้วยเนี่ยนะคะ เขาก็ไปรายงานกับกู่เติ้งนะคะ ผู้คุมค่ายว่าชูโยเหวินน่ะวางแผนการนะคะ แหกค่ายโดยใช้ระเบิดค่ะ แล้วเขาก็ขอให้กู่เติ้งเนี่ยตรวจสอบดูเลยนะคะ ต่อหน้าเขาเลยว่ามีระเบิดยังอยู่ไหมนะคะ กู่เติ้งก็เลยไปเปิดตู้ค่ะ ไปเปิดตู้ที่เก็บระเบิดนะคะ โชว์นักโทษคนนี้ โชว์ตัวหลอกคนดูคนนี้นะคะ นี้กู่เติ้งก็บอกนะ กู่เติ้งไม่ใช่กู่โต้ง <laughs> ไปแล้วแอด <laughs> กู่เติ้งจ้า กู่เติ้งอ่ะบอกนักโทษคนนี้ว่า ใครมันจะมากล้าล้วงคองูเห่านะคะ ขโมยระเบิดข้าไปอะไรประมาณนี้ จากนั้นน่ะก็มีเสียงดังที่นอกห้องนะคะ ว่าคือพวกนักโทษเขาสร้างสถานการณ์ทะเลาะกัน กูเติ้งก็เลยไม่ทันได้ล็อกประตูค่ะ ไม่ทันได้ล็อกประตูตู้เก็บระเบิดนะคะ ก็นักโทษคนนี้แหละ ตัวหลอกคนดูนี่แหละ ก็เลยเอาระเบิดอะส่งออกไปทางหน้าต่างนะคะ ซึ่งไอ้เรื่องราวพวกนี้เราจะยังไม่รู้ในตอนนี้นะ เราจะรู้ตอนท้าย แต่ว่าแอดหวานรู้ไง แอดหวานเลยเอามาลงไว้นะคะ <laughs> เลยเอามาเล่าไว้มันจะได้ต่อเนื่องนะคะ ก็พอ พอขนออกไปนอกหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะคะ นี้พอกูเติ้งกลับเข้ามาเนี่ย เขาก็เดินมาล็อกเลยค่ะ ล็อกไอ้ตู้ระเบิดไม่ได้เปิดดูนะคะ ทีนี้ ก็มาเฉลยทีหลังว่าคือนักโทษคนนี้นะ คือเขาเองอะถึงเขาจะเกลียดชูโยเหวินเนาะ แต่ว่าเขาอะตัวเขาเขาก็อยากเป็นอิสระนะคะ อยากออกไปไม่อยากเป็นทาสเป็นเชลยอีกต่อไปแล้วนะคะ เขาก็เลยช่วยช่วยกลุ่มค่ะทำให้มันสำเร็จนะคะ ก็พวกนักโทษนะคะ ก็ถามชูโยเหวินว่าหากพวกเราอ่ะหนีออกไปได้แล้วอ่ะจะไปไหนกันอ่าฮะเพราะอยู่แคว้นหยางเนี่ยก็ต้องถูกชูขุยตามฆ่าอยู่ดี นี้ชูโยเหวินนะคะ ชูโยเหวินก็บอกทุกคนว่าข้าจะพาทุกคนไปอยู่แคว้นจิ้นนะคะ เออดีว่ะ คือแอดคิดว่าแอดหวานคิดว่านะคะ คือนี่ก็เป็นเป็นบทซีรีส์ที่ดีนะ คือหาทางลงให้กับพระเอกของเรานะคะ หาทางลงให้ชูโยเหวินแล้วว่าต้องไปอยู่ที่แคว้นจิ้นกับจี้ชงนะ คือมันสวยงามอยู่นะคะ บทนี้คือถ้าเขาไม่ไปอ่ะ กลุ่มเหล่านักโทษเหล่านี้ก็ไม่มีที่พักพิงค่ะ นักโทษทุกคนก็ตกลงตามนี้นะคะ นี้ศัตรูของศัตรูก็คือมิตรนะคะ เออ ประโยคนี้เก๋อะ <laughs> ศัตรูของศัตรูก็คือมิตรนะคะ พอตกกลางคืนค่ะ ชูโยเหวินนะคะ ชูโยเหวินก็ส่งจดหมาย ส่งยังไง ส่งผ่านทางนกอินทรีคู่ใจของของจี้ชงอะค่ะ ไปให้จี้ชงกับหม่าไจ่ชิงนะคะ ว่าเขาอะตกลงไปอยู่แคว้นจิ้นแล้วนะ นี่ทั้งหม่าไจ่ชิงกับจี้ชงก็ดีใจนะคะ แล้วก็เตรียมการช่วยเหลือชูโยเหวินนะคะ นี่วันถัดมาค่ะ วันถัดมากู่เติ้งผู้คุมค่ายเนี่ยต้องอยู่คนเดียวนะคะ เป็นครั้งแรกที่เขาอยู่คนเดียวแล้วชูโยกุยไม่อยู่นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเย้าจีค่ะ เย้าจีอ่ะเอ่อเชิญนะคะ ไปเชิญให้หวังเฟย หวังเฟยก็คือชูโชนะคะเอ่อเมียคือภรรยาของของชูโยกุยที่เขาที่ลูกเขาตายอะค่ะ ที่เขาแท้งลูกอะนะ แล้วเขาก็ไปอยู่วัดนะคะ คือไปเชิญมาเอ่อให้มาหาชูโยกุยที่ค่ายเฉียนหนูนะคะ แบบประมาณว่าจะได้มาพูดขับเตือนสติพอเป็นกระแสว่าเออยังไงเนี่ยชูโยเหวินนะคะ ก็เป็นพี่เป็นน้องกับพวกเราอะไรเงี้ยเป็นแบบลูกชูขุยพ่อเดียวกันอะไรเงี้ยก็อย่า อย่าทำให้ชูโยเหวินลำบากมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็อย่างว่านะคะ ต่อหน้าเมียเนี่ยชูโยกุยก็รับปากค่ะ แต่พอหวังเฟยนะคะ พอเมียกลับไปแล้วเนี่ย <laughs> ก็กลับมาโหดกับพระเอกของเราเหมือนเดิมนะคะ ก็คืออย่างว่าค่ะเขาเป็นเขาเป็นตัวโกงนะ มันก็ต้องแบบคอนเซปต์มันก็คือโกงนะคะ <laughs> โกงก็ต้องโกงไม่เปลี่ยนไอ้คนนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยกูเติ้งนะคะ ทางค่ายเนี่ยกูเติ้งเขาอยู่คนเดียวตอนนี้เขาก็เลยแบบเอ๊ะตรวจดูนะคะ เปิดดูระเบิดตรวจดูว่า คือตรวจเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ พอเปิดวันนี้เอ้ามันว่างเปล่าตู้ว่างเปล่าเลยนะคะ ก็ตกใจค่ะ ก็เลยแบบให้ทุกคนนะคะ ไปกวาดนักโทษออกมาทุกคนเลยนะคะ มารวมกัน ตรงกลางลานนะคะ นี้ชูโยเหวินนะก็ชูโยเหวินนะคะ พระเอกของเราก็เป็นผู้นำในการขว้างระเบิดเลยค่ะ พอพระเอกเราขว้างปุ๊บนะคะ นักโทษคนอื่นๆก็ขว้างตามค่ะ ขว้างระเบิดไปที่ทหารผู้คุมค่ายนะคะ จากนั้นค่ะ อ๋อสถานการณ์กำลังชุลมุนเลยนะคะ แบบว่านัวค่ะนัว ระเบิดด้วยคนสู้กันด้วยตีกันด้วยนะคะ จี้ชงค่ะ จี้ชงก็ควบม้านะคะ เข้ามาในค่ายนะคะเอออย่างเท่เลยค่ะ เท่อยู่คนเดียว เพราะตอนนี้นักโทษรวมทั้งพระเอกของเราโทรมมากนะคะ คือ <laughs> คือเป็นแบบเฉลยอ่ะเนาะ ชุดไม่หล่อ มีจี้ชงคนเดียวนะคะ หล่อควบม้าเข้ามาในค่ายนะคะ อย่างเท่เลยอ่ะ แล้วเพลงมันก็ขึ้นนะ มันก็เท่ค่ะ เพื่อมานำทางนะคะ เหล่านักโทษเหล่านี้ให้ตามเขาออกไปจากค่ายค่ะ อือฮึ ทีนี้ ชูโยเหวินนะคะ ก็ส่งสัญญาณขอบคุณจี้ชงนะคะ แล้วชูโยเหวินก็รีบเข้าไปในบริเวณห้องขังค่ะ เพื่อปล่อยนักโทษที่ถูกขังคุกอยู่นะคะ ในระหว่างที่หนีนะคะ พ่อของเด็กลิวเอ๋อเนี่ยก็ถูกฆ่าตายค่ะ เพราะว่าท่านพ่อของเด็กเนี่ยสละชีวิตตัวเองนะคะ เพื่อที่จะบล็อกลูกธนูอะค่ะ เพื่อที่จะเอาร่างอะนะกันธนูให้กับชูโยเหวินแล้วก็เด็กลิ่วเอ๋อนะคะ ทีนี้ก่อนตายอ่ะชูโยเหวินก็ได้สัญญากับพ่อนะคะ ที่กำลังจะตายของเด็กลิ่วเอ๋อว่าจะดูแลลิ่วเอ๋อนะคะ แล้วก็จะเลี้ยงให้เติบโตให้การศึกษาคือจะเลี้ยงให้เติบโตให้ดีอะค่ะ ทีนี้ ผ่านไปค่ะ หลังจากจบศึกแหกค่ายเฉียนหนูแล้วนะคะ ค่ายแตกไปแล้ว ก็ปรากฏว่านักโทษนะคะ พ้นจากความเป็นทาสนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยได้รับอิสรภาพ แล้วก็ดีใจมากค่ะ ทั้งๆที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนเลยนะคะว่าชีวิตเนี้ยจะได้เป็นอิสระออกจากค่ายเฉียนหนูได้นะคะ ทีนี้พอ ชูโยกุยนะคะ กลับมาที่ค่ายเนี่ย พอรู้ว่าชูโยเหวินหนีออกไปได้ แล้วก็แบบนักโทษทุกคนในค่ายก็แหกออกไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยเอาเอากระบี่ค่ะ เสียบ กู่เติ้งตายไปเลยนะคะ คนคุมค่ายตายไปเลยนะคะ โกรธจัดนะคะ ทีนี้ ใจความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งในตอนที่ สี่สิบสาม นี้ก็คือมีฉากนะคะ ฉากที่เอ่อชูโยเหวินเนี่ย ปอบเด็กลิ่วเอ๋อค่ะ โดยการเล่านิทานนะคะ เรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่กำพร้าแม่ตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็ เด็กหญิงคนนั้นน่ะมักจะไปบนภูเขานะคะ เพื่อเพื่อร้องไห้ค่ะ ทีนี้แล้วก็ร้องไห้นอกจากจะร้องไห้บนภูเขาแล้วก็ยังซ่อนตัวอยู่บนนั้นนะคะ เพื่อหลบหนีจากความเจ็บปวดนะคะ ต่อมานางก็สูญเสียคนในครอบครัวไปทั้งหมด โดยผู้ชายคนที่นางเชื่อใจมากที่สุดหักหลังนางนะคะ ดังนั้นนางจึงต้องเอ่อโตขึ้นอย่างเข้มแข็ง คือเป็นการแบบเล่านิทานให้กำลังใจนะคะ ซึ่งชูโยเหวินน่ะเล่าเรื่องราวของหม่าไจ่ชิงอ่ะให้เด็กลิ่วเอ๋อฟังนะคะ เพื่อให้ลิ่วเอ๋อมีกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป คือหลังจากพ่อของเด็กตายไปแล้วอ่ะนะคะ ทีนี้หม่าไจ่ชิงอ่ะ ยืนค่ะ ยืนแอบฟังอยู่ก็ไม่เชิงคือนางกำลังจะเอายามาให้ มาให้มาให้เด็กกับมาให้ ชูโยเหวินนะคะนี้พอนางมาถึงนางก็ได้ยินเรื่องราวที่ ได้ยินเรื่องราวนิทานที่ชูโยเหวินนั้นเล่าให้เด็กฟังนะคะ ก็ก็เศร้าค่ะก็ทำตาเศร้าแต่ก็ยืนรออยู่เงียบๆนะคะจนจี้ชงอะค่ะมาเห็นก็เห็นว่าเอ่อ หม่าไจ่ชิงไม่กล้าเข้าไปหานะคะไม่กล้าเข้าไปในห้องก็เลยจับมือหม่าไจ่ชิงอะเอ่อน็อกประตูนะคะก็คือเคาะประตูจากนั้นทั้งคู่ก็เข้าไปค่ะ <laughs> แต่หลังจากนั้นนะคะหม่าไจ่ชิงพาหลังจากที่พาเด็กลิ่วเอ๋อออกไปแล้วเนี่ยนี้แมนแมนอ่ะเขาก็พูดกันนะคะก็คือชูโยเหวินกับจี้ชงอ่ะเขาก็พูดกันนะคะชูโยเหวินก็ขอบคุณจี้ชงนะคะขอบคุณหลายอย่างนะคะขอบคุณที่ ที่ช่วยช่วยนักโทษทั้งหลายให้เป็นอิสระขอบคุณที่ช่วยเขาแล้วก็ขอบคุณที่ดูแลหม่าไจ่ชิงนะคะและนี่ก็เป็นใจความสำคัญของตอนที่สี่สิบสามจ้านี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะแอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ